สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ มาพบกับช่องของมาดามหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปทำสบู่กลีเซอรีนนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำมันว่านที่เราทำกันไว้นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
กลีเซอรีน ที่หั่นแล้วนะครับ หั่นด้วยมีดอิโต้ อันนี้เป็นน้ำมันผึ้ง เอ้ยน้ำผึ้ง จากป่าจากพม่า เพราะว่ามันจะมีดอกว่านผสมอยู่
โอเค แล้วก็
ขาดไม่ได้เลย น้ำมะขามเปียก
และ ที่สำคัญมาก
ๆน้ำมันว่านที่สกัดเมื่อวานจากคลิปที่แล้ว
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มีผงกาแฟนะคะที่เป็นที่เรา กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเอามานะคะ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ นี่ค่ะขั้นต่อไปนะคะ เราก็จะมาตุ๋นกลีเซอรีนก่อนนะคะ ซึ่ง เราจะทำให้มันละลายเนาะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราหั่นเล็กเท่าไหร่นะคะมันก็จะยิ่งละลายง่ายเท่านั้นนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะ นี่นะคะละลายหมดแล้วนะ ไปขั้นต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะใส่ส่วนผสมที่เตรียมไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำมะขามเปียกแล้วก็ น้ำมันว่านนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ รวมถึงผงกาแฟด้วยนะคะ อย่าลืมนะใส่ลงไปแล้วคนๆให้เข้ากันค่ะ พอคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเทใส่แม่พิมพ์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ เมื่อเราเทใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ มันจะเกิดฟองนะคะ เราก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ฉีดลงไปเพื่อลดการเกิดฟองนะคะ ซึ่งจะทำให้เนื้อของสบู่นะคะ เรียบเนียนแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ลงพิมพ์เรียบร้อย ก็ตั้งทิ้งไว้นะคะ ซึ่งระยะเวลานะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับ ส่วนผสมแต่ละอย่างนะคะ ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเซ็ตตัวนะคะ ถ้าเกิดเป็นสบู่น้ำมันนะคะ จะใช้เวลาเซ็ตตัวนานกว่าสบู่กลีเซอรีนนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าพอมันเซ็ตตัวแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ สบู่ของเรานะคะ ก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เรามาแกะดูกันนะคะ ว่าออกมาจะเป็นยังไง เต็มแต่เต็มเต็มเต็ม เต็มเต็มเต
อ๋อ็สวยอ่ะ
ม โอ้รอบนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นชั้นเลยนะคะ ดูค่ะ อ้าวหายไปไหน <laughs> ถือไว้เฉยๆนั่นแหละ
อืมเอา
นี่เห็นไหมคะ แต่ละรอบนะคะเอาจริงๆนะหญิงทำมานะคะก็ออกมาไม่เหมือนกันสักรอบนะคะเสน่ห์ของแฮนด์เมดก็คือแบบนี้ค่ะลุ้นกันว่าจะออกมาแบบไหนนะคะโอเค
ทดลอง
เห็นไหมฟองของเรานะคะเป็นฟองธรรมชาติและฟองจะเนียนมาก
มีสครับกาแฟนะ
มีสครับกาแฟด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของเรานะคะมีประโยชน์แล้วก็ถูกใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ